สวัสดีครับ ผมโจนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดหญ้านะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องตรวจสอบอุปกรณ์ของเราให้ดีก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือ คมของใบมีดใบตัดหญ้านะครับ เจียให้เรียบร้อยนะฮะ ตรวจเช็คน้ำมันนะครับ น้ำมันจะมีสองส่วนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะ จะมีน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันสำหรับ ขับเคลื่อนยานพาหนะนะฮะ ก็คือเบนซินนั่นแหละฮะ น้ำมัน อันนี้เป็นสี่จังหวะนะครับ ก็อันนี้เครื่องยังเดินไม่เรียบนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าตัดไปสักพักเครื่องอาจจะคงที่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เลยนะฮะ บางทีเร่งมากๆแล้วเครื่องจะดับบ่อยนะฮะ ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุนะครับ ก็ควรที่จะตรวจสอบนะครับ เรื่องของน้ำมันไหลดีไหมนะฮะ การตั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะฮะ แห้งหรือเปล่า แม้กระทั่งหัวเทียนนะครับ มีไฟหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ
น้ำมันน่าจะไหลไม่สะดวกนะครับ เครื่องเดินดับบ่อย น่าจะเป็นได้สองอย่างนะครับ อันนี้มันผมไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเนาะ ที่มันอาจจะบูบจะทำให้เครื่องร้อน แล้วก็น้ำมันอาจจะไหลไม่สะดวก นี่น่าจะโอเคแล้วนะครับ น้ำมันมันเมื่อกี้ไหลไม่คล่องก็ดับบ่อย อันนี้เป็นหมวกเดินป่านะครับ ผมไม่ได้ซื้อหมวกที่แบบเอามาใส่กันไอ้นี่เนาะ เขาเรียกอะไร กันแมงอ่ะ อันนี้เป็นหมวกของเนจะให้เอาไว้เดินป่านะครับ ไม่ใช่แก้ขัด จริงๆมันต้องเป็นผ้าคลุมหรือไม่ก็หน้ากากพลาสติกนะเวลากันก้อนหินนะครับ แต่อันนี้ก็กันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีก็ใส่ แว่นตาด้วยดีกว่า ตัดหญ้านะครับ ถ้าเป็นไปได้มีไอ้หน้ากากที่เป็นพลาสติกกั้นเลยข้างหน้ายิ่งดี มันจะได้ช่วยให้ เซฟเราด้วยนะครับ
ในการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ เราต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ศึกษาข้อมูลในการใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องการนะฮะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับ safety ในส่วนของร่างกายของเรานะครับ จุดที่อันตรายที่สุดก็คือ ขานะครับ หน้าแข้งนะฮะ ผมมีเคยมีญาตินะครับที่ขาหักเพราะเครื่องตัดหญ้านะครับ โดยเฉพาะใบที่เป็นใบยาวๆนะฮะ แต่อันนี้เป็นใบวงกลมนะครับ ในลักษณะการตัดมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่า โอกาสที่ใบจะฉีกแล้วก็กระเด็นเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ในส่วนของร่างกายแล้วก็ขานะครับ อันนี้ปกติแล้วตรงใบเนี่ยจะมีกระบังป้องกันสำหรับก้อนหินนะครับ กระเด็นใส่ร่างกายนะครับ อันนี้ก็มีมือดีแกะออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะใช้งานก็ดูในเรื่องของสวิตช์ปิดเปิดนะครับ คันเร่งนะฮะ ปรับ โชคน้ำมันดีๆนะฮะ ใส่หมวกนะครับแว่นตาป้องกันเพื่อที่จะเซฟร่างกายของเราด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วลักษณะการตัดนะครับ ใบพัด จะหมุนไปทางซ้ายมือเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดนะครับจังหวะที่เราเบี่ยงเข้ามาทางซ้ายมือเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่ก้อนหินหรือสิ่ง ปฏิกูลสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มีโอกาสที่จะกระเด็นใส่เราเนี่ย มาทำอันตรายเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเบี่ยงไปทางขวาเป็นหลักนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าเวลาเราตัดหญ้าเราก็ต้องเบี่ยงไปกลับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่ถนัดนะครับพยายามเน้นไปทางขวานะครับเวลา เครื่องตัดหญ้าโดนวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นกิ่งไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็จะกระเด็นไป ด้านหน้านะครับแต่ถ้าเราเบี่ยงมาด้านซ้ายนะฮะโอกาสที่จะกระเด็นมาใส่เราเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะฮะ ผมก็เคยโดนกิ่งไม้ปักขามาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้ปลอดภัยนะครับ